ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนกับวันนี้เนาะวันที่ ยี่สิบหก นะก็ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะครับผม อากาศครึ้มดี <laughs> เออดีไหมหรือไม่ดีนะครับไปทำงานก็ยากนะครับลำบาก อ้าวมาดูฮานอยนะครับโอ้โห ฮานอยเมื่อวานนะครับ ตามนี้เลยอุ๊ยเสียดายเสียดายสามตัวปกติผมจะเอาศูนย์มาประกบกับหกเก้าหรือเจ็ดเก้านะครับ สามตัวเกือบแตกนะครับเนาะ ส่วนตัวเด่นเมื่อวานตัวเด่นเมื่อวานนี้โอ้โหหกสองนะอืมเปลี่ยนหกสองเป็นหกสามหน่อยก็ไม่ได้นะครับสองรอบเลยเนาะก็มาตั้งแต่เฉพาะกิจ แล้วก็ไปปกอีกทีหนึ่งตอนแรกผมหวั่นแล้วนะเห็นหกสองมา หกสองผมไม่ได้เอานะคือถ้าผมวัดไอตัวหกสองนี่โอ้สองรอบเลยนะแต่ก็ ยังแอบลุ้นอยู่นะครับ ตัวเจาะผมเมื่อวานแล้วก็เจ็ดหนึ่งไม่มีเนาะก็มามีเจาะเจ็ดศูนย์ออกเจ็ดหนึ่งนะเมื่อวานใกล้เคียง เนาะใกล้เคียงกัน ไปสองสามรอบนะครับก็วันนิดนึงนะแต่ตัวเด่นผมมานะครับเมื่อวานแล้วยิ่งรอบปกนี่ผมเน้นเมื่อวานว่าน่าจะมีหกเจ็ดนะครับ ก็มาทั้งหกกับเจ็ดนะถ้าสายเหนื่อยนะครับสายวิ่งสายรูดก็คือ หกสองล่างนะครับ หกสองล่างอ่าหกสองล่าง แล้วก็ไปบนนะครับศูนย์เก้าเจ็ดซึ่งเป็นชุดวัดใจของผมนะครับหกเก้า หกศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์นะครับคือถ้ามาเจ็ดศูนย์ก็เสร็จเหมือนกันนะ <laughs> ยกเว้นว่าจะเก้าศูนย์นะครับจะพลาด ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับมาตกกับเจ็ดเก้านะครับรอบปกนะเป็นรอบที่ผมเจาะแล้วคือผมเน้นเอาสูตรเน้นรอบปกมาให้หลายคนชอบ วัดใจแล้วก็ ชอบงบน้อยนะครับก็เลยพยายามตอนนี้อาจจะเข้าน้อยบ้างนะครับบางครั้งคือตู้เดียวแต่ผมก็คือเน้นจุด <laughs> เน้นจุดนะเน้นให้นะก็เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดเสียดายที่สามตัวนะครับ ศูนย์เก้าเจ็ดออกสี่เก้าเจ็ดแล้วไปรอบ V นี่แหละเกือบแล้วนะครับออกสี่เก้าเก้านะครับ จับสี่หกเก้าออกสี่เก้าเก้านะ <laughs> กลับเลขเก้าสักตัวหนึ่งก็ได้นะคือไม่ต้องเบิ้ลนะครับ สี่หกเก้านี่ก็สามตัวแตกนะครับเสียดาย นะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางเมื่อวานนะครับกำลังมาดีนะครับชุดวัดใจขอให้ผ่านต่อนะครับ อันทีนี้มาดูของวันนี้นะครับฮานอยวันนี้อะไรบ้างตัวเด่นตัวเน้นนะครับชุดวัดใจใครหลายคนนะครับ วันนี้นะครับผมวาง เด่นนะครับสายเหนื่อยนะครับสายเหนื่อย <laughs> ผู้ใดมักเมื่อยไหมแลนไหม หูจักแลนบ่ <laughs> มักเมื่อยกับแลนเอาเด้อนี่ เก้ากับศูนย์นะเก้ากับศูนย์นะครับสายเหนื่อยสายวิ่งสายอืม ทีนี้มาดูตัวเจาะเด้อ ตัวเจาะก็จะมี เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าสองนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด เก้าสามนะครับ ส่วนชุด สามตัวแตกนะครับวันนี้วางไปที่ สองเก้า หกกับ ศูนย์เก้าหกนะครับสองตัวนี้ ขอให้มาตามนี้นะครับอย่าพลาดนะครับ <laughs> ขอให้เป็นเก้านะอย่าเป็นหกอะไร รอบไหนที่เน้นที่สุดน่าจะเป็นรอบ ดีไม่ดีมาตั้งแต่ รอบเฉพาะกิจเลยนะเนี่ยเฉพาะกิจไม่แน่อาจจะมาตัวนี้เลยนะเนี่ยอืม เฉพาะกิจเก้ากับศูนย์น่าจะมีมานะครับอันนี้คือผมพูดถึงในกรณีที่คน ชอบตั้งแต่รอบแรกๆนะครับก็คือเฉพาะกิจมีสิทธิ์ลุ้นแล้วก็ไปลุ้นอีกทีหนึ่งก็คือปก ปกตินะครับรอบปกติ เนี่ยผมจะเน้นรอบปกติปกติขอให้มานะอย่าให้หลุดนะครับเพราะว่าปกติจะเด่นที่ มีเด่นหกเจ็ดนะปกติจะเด่นที่หกกับเจ็ดนะครับแต่ตอนนี้คือผมจับเข้ากับ ชุดเก้าซึ่งมันเป็นเด่น เก้า <coughs> มันจะเด่น กับศูนย์เด่นทุกรอบนะก็เลยนำ หกเจ็ดมาประกบกับตัวนี้แล้วกันนะครับอ่ะตัวนี้สี่ชุดวัดใจก็มาดูกันสี่ชุดวัดใจขอให้มานะครับ สี่ชุดวัดใจนะก็จะมี เก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด สังเกตว่ารอบปกเดี๋ยวนี้จะมาประมาณมีหก นะครับมีเจ็ดนะครับมีเก้าขอให้มาเหมือนเดิมนะครับเก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนั่นดักไว้แล้วนะครับ มีเก้าหรือไม่ก็หกเนี่ยขอให้เป็นหกตัวนี้นะเก้าหกกับเก้าเจ็ดนะ คือถ้ามาเก้าหกก็ได้หรือเก้าเจ็ดก็ได้ตัวเดิมมาช่วงนี้ตัวเดิมก็มาดี วันก่อนก็เก้าหก เก้าหกสี่อยู่นั่นแหละนะวันนี้ขอให้เป็นเก้าหก เก้าเจ็ดหรือศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะครับสำหรับรอบปกติ เนาะ ปกติเด่นอะไรเด่นหกเจ็ดนี่แหละจับคู่กับเก้าแล้วก็ศูนย์ โอเค สำหรับรอบนี้เนาะ เน้นๆกันไปใครที่ชอบนะครับวัดใจชุดน้อยนะครับ เนาะชุดงบน้อยก็จัดให้ตามนี้นะครับเมื่อวานเจ็ดเก้าวันนี้ เมื่อวานออกเก้าเจ็ดนี่ออกเจ็ดเก้าไหม <laughs> หรือเก้าหกเออไม่แน่นะครับ <laughs> อืมหรือถ้าออกสามตัวขอให้เป็นถ้าออกหกสองขอให้เป็นเก้าหกสองนะเก้าสองหกนะผมจะได้โดนหน่อยนะครับ แต่คิดว่ามีหกเจ็ดนะครับรอบปกแล้วก็ มันจะเด่น แต่รอบกิจมันจะมีมาอยู่ที่เก้ากับศูนย์นี่เผื่อรอบนักแรกๆนะ รอบแรกมันจะอยู่ที่เก้ากับศูนย์ <coughs> เก้าอะไรเก้าสองเก้าสามเปล่าไม่แน่นะรอบ กาชาดนะครับเนี่ยผมจับมาห้อยด้วยนะให้ได้ลุ้นรอบอื่นด้วย แต่รอบปกผมลุ้นชุดนี้เป็นพิเศษหน่อยนะครับขอให้มาชุดนี้นะ อ่ะโชคดีทุกคนนะครับสำหรับใครที่ติดตามฮานอย